วันนี้ครับ
ครับผม
แขกรับเชิญเราประเดิมเทปแรกท่านผู้นำครับมาเลย
ครับผมท่านผู้นำครับ
นี่
โอ้ยผมชอบเล่นกีฬานะกีฬาพวกในร่มอะไรเงี้ย
เออ อืม อ๋อ
อะไรมั่งยกตัวอย่างก่อน
แทงสนุกจะมีบ้างที่ดูว่ายน้ำแต่จะดูแต่ผู้หญิง
อ๋ออ๋อ
แต่จะดูแต่ผู้หญิง
เอาฟิตเปรี้ยเลยฟิตเปรี้ยเลย
ผิดเพี้ยเลย
ท่านผู้นำถนัดเบสบอลไหมครับ
อืม ไม่ถนัดเบสบอลเลยครับไม่ค่อยถนัดตีเบสบอล
ถนัดตีอะไรฮะ
ถนัดตีอะไรฮะ
ตี ไอ้มึงเอาให้ได้เลยนะ
ครับผม
อะไรครับเนี่ยขันขันขันตอนเช้า
ห่าน
ไอ้ขันขันตอนเช้าเออ
ไก่เออมึงอ่ะมึงอ่ะ
เฮีย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีกันไป
เฮ้ย
ควายควาย
เออ
เออโอ้โหอืมอ่ะพี่ยาม
โอ้โห
หืม
โอ้โห
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนเกมเมอร์
เชียนเกมเมอร์ เย้
รายการของคนเกรียนๆเราจะมาคุยเรื่องเกมเกมนะครับอยู่กับผมวินครับและก็
แน่นอน ครับอยู่กับผมยามนั่นเอง
รายการเราครับเราชวนคอเกมครับอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
pro player แบบนี้ฮะมาขุดคุยเรื่องราวของเขาว่าชีวิตประจำวันเขาเป็นยังไง
ครับผม ก่อนจะมีชื่อเสียงนั่นเองนะอืม
ถูกต้องฮะใครที่ชอบคอเกมก็อยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่าที่มาที่ไปเขาเป็นยังไงห้ามพลาดรายการเราเลยกับเกรียนเกมเมอร์ครับ
อ่า เราจะขุดคุยให้ท่านได้รับรู้รับฟังกันนะครับผม
ถูกต้องฮะวันนี้ครับแขกรับเชิญเราประเดิมเทปแรกท่านผู้นำครับมาเลย
ครับผม ครับผมท่านผู้นำครับ
นี่ คนงงว่าเฮ้ยท่านผู้นำใครวะ
เออไปนำตอนไหนนำกับใครเออ
เออ ทำไมเขาถึงเป็นท่านผู้นำได้ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันครับมา
ครับ ครับผม
ตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้นำครับผ
โอ
ม้
ยท่านผู้นำท่านผู้นำ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มันก็เกินไป
ก่อนอื่นครับให้ท่านผู้นำฮะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยฮะรายการเราเกรียนเกมเมอร์ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมท่ามานะครับผมเป็นท่านผู้นำของกลุ่ม Dota ทู Drama
เออ
ก่อนอื่นเลยผมอยากถามเนี่ยวันนี้เรามาที่สนามเบสบอลท่านผู้นำเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาไหม
ครับ โอ้ยผมชอบเล่นกีฬานะกีฬาพวกในร่มอะไรเงี้ย
เออ อืม อ๋อ
อะไรมั่งยกตัวอย่างก่อน
แทงสนุก
แล้วถ้าเกิดมีเวลาเนี่ยสมมุติว่ามีเวลาแบบที่เราจะมีเวลานั่งดูการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเลือกดูกีฬาอะไร
อืม
จะมีบ้างที่ดูว่ายน้ำแต่จะดูแต่ผู้หญิง
อ๋ออ๋อ
แต่จะดูแต่ผู้หญิง
เอา
มันบิดบิด
เราจะดูสรีระดูแบบ
อ๋
อ๋อ
เออแต่ละท่าว่ายแบบเขาว่ายถูกไหมเขาว่าย
อ อ่า
ว่ายังไงเร็วว่าไงช้า
ยังไงเออ
เออ
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพวกแบบยิมนาสติกลีลาครับ
โอ้โห
ดูแต่ผู้หญิงเหมือนกันครับ
ดูแต่ผู้หญิงเหมือนกันครับ
ฟิตเปรี้ยเลยฟิตเปรี้ยเลย
ผิดเพี้ยเลย
เราไม่ดูอย่างอื่นเลย
นะ
ไม่เราเรียนไงเรียนรู้ไงว่าเออสรีระผู้หญิงเป็นอย่างนี้
เออ เออ เขามีเขามีแบบว่าสาขาสรีรศาสตร์อะไรวะ
เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่อะไรอะไร anatomy ป่ะโตปี้ป่ะ
อะไร อะไรไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่คือเราชอบดูในสรีระว่าเขาจะทำยังไงท่าถูกไหมเป๊ะไหมเพราะอย่างถ้า
แม่
อ่า
เกิดดูสรีระผู้ชายก็แปลกแต่ว่าเฮ้ยเราก็มีของเราดูอยู่แล้วทุกวัน
เออ นะ
นี่เราก็ต้องมั่นใจว่าท่านผู้นำใหม่
อันนั้นอัน
เออท่านผู้นำ
อันนั้นพูด
เออ
ท่านผู้นำอันนั้นพูดถึงอันนั้นพูดถึงอวัยวะอะไร
โอ้โห เออ
น่าจะขาเหรออ๋อต้องขา
เออ
เออ
มาเวแบบไม่ได้ว่ะตอบ
ลอย
กูว่าเกรงใจป่ะวะ
เออ
ตอบไม่ได้
จบแล้ว ก่อนมาเนี่ยกูถามแล้วว่าหยาบได้ไหมขอเต็มที่เลยเดี๋ยวไปเติร์ดเอา
เออ เต็มที่
อ่า
ก็คลิปอาจจะมีซับใช่ไหม
เออ
ใช่
เออ
ซับอยู่ด้านล่างแต่ว่าเสียงอ่ะอาจจะฟังไม่ได้ยินหรอกแม่งเติร์ดเติ
เออ
อ่า
ร์ดเติร์ดเติร์ดเติร์ดทั้งคลิปอ่ะ
มาเดี๋ยวซับตัวใหญ่กว่านะนี่เลย
อย่าบังของผมก็พออย่าบังของผมก็พอ
นี่เลย อ่าน่ะคืออย่าบังขา
โอ๊ยอะไรครับเนี่ย
วันนี้ครับท่านผู้นำเราพาท่านผู้นำมาอยู่ที่สนามตีเบสบอล
ครับ
อืม
ท่านผู้นำถนัดเบสบอลไหมครับ
ไม่ถนัดเบสบอลเลยครับไม่ค่อยถนัดตีเบสบอล
ถนัดตีอะไรฮะ
ถนัดตีอะไรฮะ
ตี ไอ้ มึงเอาให้ได้เลยนะ
ครับผม
อะไรครับเนี่ย
กติกาเรานี้ที่เราต้องแข่งเบสบอลกันนะผู้ชนะเนี่ยเขาก็จะมีรางวัลเป็นอาหารให้ทานแบบอร่อยๆส่วน
อืม
อืม
ผู้แพ้ครับรางวัลบอกเลยว่าเป็นสเต็ก
ราดน้ำเกรวี่
อ่า
สเต็กราดน้ำเกวี่
ใช่เป็น
เออ
เชี่ยแปลก
สูตรใหม่เป็นสูตรใหม่เป็นสูตรใหม่
สูตรใหม่
ๆแปลกๆแล้วนะ
อ่ะเอาแบบนี้ฮะเบสบอลนะกติกาของเราวันนี้ที่เราแข่งกันนะครับ
อืม
เราจะมีเวลาให้คุณสามนาทีมีเบสบอลยิงมาจากฝั่งนู้นตุ้งตุ้งตุ้งยี่สิบห้าลูกใครตีได้มากที่สุดชนะไปผู้แพ้ก็รับบทลงโทษแต่ก่อนที่จะไป
อ่า เออ
แดกสเต็ก
ถึงกิจกรรมนั้นครับ
ครับผม
ครับ
เรามาละลายพฤติกรรมกันก่อนดีกว่า
ละลายพฤติกรรมนี่
เออ
โดยการ
มันยังละลายไม่พอเนี่ย
เออแล้วล่ะ
ด้วยการใบ้คำ
เออ
อ่าอันนี้คือกติกาของเรานะครับง่ายๆฮะให้
เนี่ยกูต้องด้านไหนวะเนี่ย
ให้ท่านผู้นำเนี่ยชูป้ายนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะใบ้ให้ท่านผู้นำแล้วท่านผู้นำก็ตอบให้ถูกว่าคำที่เขาใบ้เนี่ยคืออะไร
เออให้ตอบ
ครับ
อืม
โดยที่ยกไปที่หน้าผากปั๊บ
เออ
เชิญนะท่านผู้นำฮะเชิญนะ
มึงอ่ะมึงอ่ะ
เฮีย
ไม่ไม่ใช่
เฮ้ย
อ้าว
ไม่ใช่ดีเกินไป
ควายควาย
เออเอออะไรดีวะ
ไอ้มึงช้าเนี่ยเวลาหมดเร็ว
โสเพณีแป๊บเดียวอ่ะ
กะลี
กะลีอะไร
กะลีปั๊บไอ้เหี้ยตัวไม่ดีแป๊บเดียว
เออ ปวดท้องไปไหน
ไปขี้
ที่ไหน
ห้องน้ำไอ้ง่ายไหวยากกว่านี้
เออ ของเล่นยก หนักเลยอันแรกนี่หนักเลย
กูว่า กูว่าโดนแบนอะไร
เอายัง
มา ขอเล่นเหมือนกัน
รถถัง
เอ้
เออ
ยโอ้โหไม่ไหวว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยขันขันขันตอนเช้า
ห่าน
ไอ้ขันขันตอนเช้าเออ
ไก่เออ
กูเลยกูเลยเมื่อกี้กูแดกไปเนี่ย
อะ
แดกแดกเยอะๆเป็นไง
แดกควาย
แดกเมื่อกี้แดกเยอะไปเป็นไงเบียร์เบียร์แดกเบียร์เยอะเป็นไงเออ
ปวดขี้ เมาเออ
เฮ้ยหูเนี่ยก่อนก่อนเอา
โอ้ย อะไร
ก่อนเอากันต้องทำไงอ๋ออ๋ออย่างเงี้ยอ๋อ
อ่ะ อ๋อ ออกออก
อ๋ออ๋อคืออะไรอ๋อคืออะไรอ๋อคือการอะไร
ออกเลยออกคืออม
เออ
เออโอ้โห
เออโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะพาแขกรับเชิญเราทำกิจกรรมนั่นคือการตีเบสบอลฮะกติกาของเราง่ายมากเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปเมื่อต้นหัวคลิปนะครับก็คือเราจะมีเวลาให้สามนาทีแล้วจะมีลูกเบสบอลลอยมายี่สิบห้าลูกใครตีโดนเยอะสุดพ้นโทษใครที่ตีโดนน้อยสุดรับโทษไปบทลงโทษของเรานะครับคนแพ้ผมบอกเลยว่าเป็นสเต็ก
ครับผม อืม รับ
เต็กน้ำน้ำอะไรนะ
สเต็กเลย น้ำเกรวี่
น้ำเกวี่นี่เลยครับ
เออ
สเต็กน้ำเกวี่
เออ
อันนี้ฮะ
นี่เดี๋ยวผมถือให้
แล้วมึงดู
อ่า
เออ
หน้าน้องอ่ะเฮ้ยลูกค้าปะเนี่ย
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดภาพไปดูว่าใครจะเป็นผู้แพ้ที่รับประทานเพชรดีกรีไปครับ
มา
ไม่ใช่กู
จับ
ไอ้ควายตีไม่โดนหรอก
เฮ้ย
ดูแล้ว หนึ่งแต้ม อ้าวสองแต้ม
เฮ้ย
เฮ้ย
สี่
เฮ้ย ไอ้อามึงแอบซ้อมมาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
โดน
เมื่ออาหารหมามาเลย เฮ้ย
โอ้โหโดนทุกลูกเลย
อืม
ไอ
อืม
้ โอ้โหวันนี้แน่นๆเลย โอ้โห โอ้โห โกรธใครมาเนี่ยป้าข้างบ้านด่ามึงเหรอ โอ้
เอ้ยเอ้ย
ไม้อย่าหลุดเข้าหน้ากูนะ อืม การตีไว้มันที่นะครับจุดสำคัญเนี่ยคือการเลือกไม้ไม้ที่ดีทำให้เราตีได้ดี
อย่าพูดเยอะมึงอะตี
นี่คือ อันนี้คือไม้เด็กครับผม ซึ่งเหมาะกับผมสุดแล้วครับ มาแล้วละ มาไม้เด็ก
นี่ไงไม้เด็ก
ว้าย
ไอ้เชี่
วอร์มวอร์ม
ว้าย
ยวอร์มวอร์ม
วอร์มวันนี้ warm
วอร์มเฉยกูอะ
โอ้ยเป็นไง
สบายสบาย
เอ้ยต้องไม้ใหญ่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งว่ะหนึ่งว่ะ
เฮ้ยหนึ่งแล้วว่ะหนึ่งแล้วว่ะ very very strong
เฮ้ย
เออสองเว้ย
เอ้ย
เอ้ย เย็นแม่งหนุ่มดูป้ายโฮมรันดีๆ
โอ้โห
ยาวแล้ว
เอ้ย เอ้
เฮ้ยโดนนะน่ะ
เฉียดเอาเปล่าเฉียด
ยโดน
เชียร์เอาอะ
เอาเปล่า
เอ้ย
เฮ้ยเจ็ดเว้ย
แปด เก้าเฮ้ยเฮ้ย
ขอแบบแรงกว่านี้ได้ไหม
โอ้ยสิบเอ็ด เอ้ยสิบสองก็มาว่ะ
เฮ้ยลูกนึงมาดิกูใช้ตีนเลยไหม
โอ้โห โอ้
ชนะแล้ว
ย
ความหนักใจอยู่ที่ผมแล้วครับหนักใจจริงๆ เมื่อกี้ไม้นี้ตีโดนเยอะใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมชนะเนี่ยคุณกินนะ สิบเก้าปีที่โตเกียว
โอ้โห
เตะบอล ดูท่าก่อน
ถ้าโกงตูดแบบนี้นี่มัน
เฮ้ยไม่ตีไม่โดน
เอาแล้วเนี่ยแหละหุ่นแบบนี้ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยรู้เลย
เฮ้ย
เอาเอาไม้รอไว้เลยก็ได้นะถ้าแบบมันยากเกินไป ไปไปไปอุ้ยโดนแล้วว่ะ
เอ้ย ไหลโขน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย
เฮ้ย
ไอ้สาวรอดู
สี่ ห้า หก เจ็ด
เฮ้ยสงสารว่ะแต่คนกินอาหารหมาเอ้ยเนี่ยมันเอาแบบรับด้วย เนี่ยดูดิเงี้ยโกง เนี่ยดูดิเงี้ยโกงโกงเหมือนลุงแถวบ้านเลยเฮ้ย ลุงขายโตเกียวซื้อยี่สิบบาทให้กูสิบบาท
สิบนะสิบนะ
ลุงสมานลุงสมานลุงสมานผัวป้าสมศรี อะไรครับเนี่ยเฮ้ยสิบสองแล้วเว้ยสิบสองแล้วเว้ย
สิบเอ็ด เดี๋ยวโดน
สิบสามสิบสามสิบสาม
เต็มเต็ม
สิบสามสิบสามเว้ย
เต็ม
ไอ้สองลูกไอ้สองลูก ไอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มา
แหม
ผมเป็นผู้ชนะครับนี่
โอ้โห
จริงๆเรา
ดูดิ
ลอก
เออผมก็เป็นนี่ไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อครับในช่วงหน้าฮะเดี๋ยวตัดมาแป๊บเดียวเราจะมาพูดคุยว่าเขามีเรื่องอะไรที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมอีกคุยสิ
มึงจะให้กูคุยอีกเหรอเนี่ย
คุยเออ
เอ้ยถูกค่าตัวตั้งเจ็ดแปดแสน เดี๋ยวมาคุยกันต่อครับว่ากว่าจะมาเป็นเกมเมอร์กว่าจะมีชื่อเสียงกว่าจะตั้งกลุ่มได้ขนาดนี้เนี่ยมันมีที่มาไงครับ
โอ้ยแบบ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเออใครจะคุยคุยค่อยคุย
อ่ะฮะตอนนี้เราได้ผู้แพ้มาแล้วนะครับแล้วบทลงโทษของเราก็คือที่เราบอกไว้ต้นรายการนั่นคือการรับประทานเพชรดีกรีเป็นสเต็กนะฮะเอาละใครจะทานก่อน
อืม
อายามมึงอ่ะ
อ้าว
โอ้โห อืมอ่ะพี่ยาม
โอ้โห
หืม
โอ้โห
โอ้ย
ช้อนเล็กอ่ะ ช้อนเล็ก
เฮ้ยเต็มคำเลยเหรอมึงมาตรฐานสูงไป
ปาดปาดหน่อยอ่าเนี่ยกำลังดี
อ่ะช้อนเดียว
ให้กูก่อนเนาะ
ฮะ
ท่านผู้นำของมึงมาแดกอาหารหมาเนี่ยแล้วออกเดี๋ยวคนดูเป็นล้าน
เออ
อันเนี้ยอ่ะอ่ะ
มา ทำนำเชิญครับ
เฮ้ยอร่อยว่ะกินได้นะจริง
กินร้อนกินร้อนช้อนกลาง
อ่ะ
หืมเอ็นเอ็น
เอ็นเนี่ยเยอะไป
บอกเลยว่าไม่ได้แย่ แต่ไม่แดกดีกว่า
ไม่ควร
ไม่ควร
อ่ะถึงเวลาที่เราจะมาคุยในเรื่องของชีวิตส่วนตัวแล้วแต่ก่อน
ครับผม
ครับผม
ที่จะไปคุยกันอาหารหมาเป็นไงบ้าง
กินได้คือมันไม่แย่
อ่ะ
มันกินได้แหละแต่แบบไม่หามาแดกกันนะดีไม่หามาแดกกันนะดี
อืม
จริงไม่ใครอยู่ดีผมขอซื้ออาหารหมานะครับ อ๋อเลี้ยงหมาครับที่บ้านอ๋อแดกเองครับผม
อ๋อแดกเองครับผม
ไม่มีป่าวะ
อ่ะเรามาคุยเรื่องเกมดีกว่ารายการเรามันเป็นเกมเกมเมอร์นะครับวัน
ครับ
อืม
นี้ผมจะถาม TAMAZ ว่าเฮ้ยท่านประธานปกติท่านประธานเล่นเกมเนี่ยเคยเล่นนานที่สุดกี่ชั่วโมง
ครับ เล่นนานที่สุดอะก็คงจะเป็นสมัยช่วงม.ปลายแล้วเราจะแบบโดดเรียนบ่อยในสังคมเกม Ragnarok มันจะแบบพูดคุยกันในเกมใช่ไหม
อืม สังคมดี
อ่า
มันจะมีสมัยเรายุคใช้ เอ็ม เอส เอ็น
อ่
อ่า
อะไรพวกนี้แล้วจะมีกลุ่มเพื่อนและกลุ่มเพื่อนนั้นจะเป็นแบบรุ่นพี่เราคือพวกเพื่อนมันไม่เรียนหนังสือ
า แลกเอ็มกัน อ๋อ
ครับ
อ๋อ
คือมันจะหาเงินจากการล่าบอสก็เลยชวนชวนแบบเราไปล่าบอสด้วยกัน ก็นั่นเลยเราอายุแบบเด็กม
อ๋อ
สี่ ม ห้าคือยุคนั้นเด็กม สี่ ม ห้าไม่กลับบ้านเนี่ยคือเรื่องใหญ่นะ
ครับ
อ่า
นี่ก็ไม่กลับบ้านแต่บอกแม่แม่รู้นะแม่รู้ว่าไปเล่นเกมแต่แม่ไม่รู้ว่าไปเล่นเกมยังไงเราอะหายจากบ้านไปสามสี่วันแต่กลับมาเอาเงินมาให้แม่
โอ้โห มาต่ออย่างนี้ดีกว่ารอแล็กนะล็อกนะพูดถึงตอนแรกล็อกเคยจีบใครในเกมไหมพีคเลยอันนี้
อืม โหใน Ragnarok เหรอ
พีคเลย
ยุค Ragnarok สมัยรุ่นผมอะตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอะนะ
อ่า ครับ
คือแม่งเป็นในมุมเอาพูดในด้านแย่แล้วด้านดีมันเยอะเพราะ
อ่า
อ่า
ฉะนั้นคือแบบแม่งเป็นแหล่งแหล่งถ้าแบบอีกเสื่อมโทรมของสังคมเกมอีกเสื่อมหนึ่งถ้าเรารวยในเกม
ครับ
อ่า
ผู้หญิงจะเข้าหา
อ่าถูก
อ่า อยากได้ของพาไปแบกเลเวลหน่อย
เอ อคือแบบ
อ่า
เท่แบบขอนู่นขอนี่อะไรเงี้ยแล้วแบบ
อ่า
อืม
ก็แลกกับการที่แบบ
เขา
เออแบบมีอะไรด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยมึงก็ตรงแล้วกูสาเลี่ยงไอ้ที่
ไป แลกกับการที่เราแบบพาเขาไปเย
อ๋อไป
entertain entertain
อ่าไอ้นั่น
อ๋อ entertain entertain
entertain entertain เออเรียก entertain
อ่าเรามาคุยถึงเรื่องของเกมดีกว่าคิดยังไงถึงมาเป็นประธานในแก๊ง
อืม
.A สอง Drama .A ทู Drama
เฮ้ยผมแปลกใจมากเลย จริงๆอ่ะประธานอ่ะแม่งไม่ใช่ผมเลย
อ่า
อ้าว
คนที่ตั้งกลุ่มเนี้ยคือซันเวล
ครับ
หลายคนอาจจะรู้จักซันเวลคือเป็นนักพากย์นักพากย์อะไรนะ
อ่า อ่าอ่า อ่าเป็นเป็น caster นะ
เออชาว caster ซัน
อ่
อ่า
เวลเนี่ยเป็นคนตั้งกลุ่ม
า
ครับ
อืม
และทีเนี้ยคือซันเวลเคยทำงานร่วมกันกับผมตั้งแต่สมัย ที ซี จี ก็คือ Dota หนึ่ง
อืมอืม
อ่า
ที ซี จี แล้วเหมือนเป็นแอดมินกลุ่มเนี้ยแล้วมันก็นึกตั้งกลุ่ม
อ่า
พอตั้งเสร็จปุ๊บชวนผมเข้ากลุ่มแม่งก็ทิ้งคือจุดประสงค์ของการตั้งกลุ่มเลยนะ
ครับ
คือเราอยากมีพื้นที่ให้แบบมาระบายว่าแบบจะเล่นเกมแล้วคือ Dota เนี่ยโอกาสเจอคนไทยตอนนั้นมันก็แบบก็มีสูงเหมือนกัน
อืม
ครับ
แล้วแบบเจอคนไทยแบบกากนู่นนี่นั่นเงี้ย
อ่า
อ๋ อ
แล้วช่วงแรกมันยังไม่มีกลุ่มคนมันก็เลยไปด่ากันตามหน้าเพจเกม
อ่า
อ่า
Dota อะไรเงี้ยจากกลุ่มเล็กๆเนี่ยคนแม่งแบบห้าร้อยจนตอนนี้คนแม่งเจ็ดแปดหมื่นละ
อ่า อ่า อ่า
โอ้โห
เจ็ดแปดหมื่นนี่เยอะนะ
Dota ทูดราม่า
เยอะ
และกลายเป็นว่ากลุ่มผมมาเป็นกลุ่มปิดตลอดเลยนะก็คือคนภายนอกยังมองไม่เห็น
อ่าใช่
ครับ
อืม
แต่กลายเป็นว่าแม่งเอากลุ่มปิดเนี่ยคือเรื่องภายในแม่งเอาไปออกข้างนอกกลายเป็นกลายเป็นกลุ่มกูเป็นกลุ่มหลัก
อยากให้ TAMAZ ฝากอะไรถึงคนที่เล่นเกมหน่อยฝากอะไรถึงคนที่อยากจะเป็นสตรีมเมอร์มือใหม่หน่อยแล้วก็รวมไปถึงว่าฝากอะไรถึงคนในกลุ่ม
อืม
Dota ทู Drama หน่อย
อ่า
ถ้าจะฝากอะไรถึงคนยุคนี้ครับคือเดี๋ยวนี้
อ่า
ไอ้พวกสตรีมเมอร์หน้าใหม่เลยคนที่แบบเด็กๆที่แบบโตมากูไม่ต้องเรียนก็ได้ป่ะ
อืม เออ
อ่า
อยากไปแบบไปแข่งเกมได้เงินเงี้ยคนคิดแบบนี้เด็กแบบคิดแบบนี้มีเยอะ
เออ
ครับ
มีมี
แต่ว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จด้านนี้มันไม่ใช่แค่ว่ามึงไม่เรียนแล้วมึงออกมาแข่งเกมมันทำไม่ได้มัน
อ่า
อืม
ต้องควบคู่กันไป
ครับ
อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยนะผมไม่อายนะผมอะจบแค่ม
อ่า
หก แล้วผมเรียน
อ่า
ทุกวันนี้ผมยังเรียนไม่จบเลย
อ่า
ปริญญาแต่ว่าคือผมอะมีปัญหาทางบ้านก็คือทางบ้านแบบ
อ่า
อืม
พ่อแม่ไม่ส่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ผมก็เลือก
นึกว่าน้ำรั่ว
ผมก็เลยเลือกที่จะ
อ๋อนึกว่าน้ำรั่ว
ผมก็เลือก
อ่า
กูมาเวส
อ๋อ
แม่ทำบ้านน้ำรั่วมึงเนี่ย
ก็มีปัญหาทางบ้านไง
เอ้ยกูกำลังมาตึงๆเนี่ยกูดึงแบบครับ ตอนนั้นพูดตรงเลยก็คือไม่เรียนต่อเพราะว่าที่บ้านไม่มีเงินให้เรียนต่อถ้าอยากเรียน
ครับ
อืม
เราต้องไปกู้เองเรากู้มาเราก็รู้สึกว่าเรากู้แล้วเราไม่ตั้งใจเรียนอ่ะ
อ่า
อืมกู้มาแล้วลำบาก
เราก็เลยเลือกเลือกออกมาทำงานที่เราก็ถึงทำงานที่ว่าถ้าได้เงินได้เงินแล้วกูได้เล่นเกมด้วย
อืม เออ
อ่า
อ่า
เฝ้าร้านเกม
โอ้โห
เฝ้าร้านเกมนี่คือตอบโจทย์แล้วพอโตมาพอเราเราทำงานอย่างนั้นอ่ะคือถ้าคนภายนอกดูเกมมึงไม่มีอนาคตถูกไหมแต่เราไม่หยุดแค่นั้นเราขวนขวายอ่ะพอเราทำงานเกมเราเจอเจอมีโอกาสอยู่หน้าคอมเยอะ
อืม อ่า อ่า
ครับ
เราเจอคนเยอะอะไรเงี้ย ผมก็ตอนนั้นไปรู้จักกับพี่โดม
ครับ
พี่โดมที
อืม
เอส
อ่า
อืม
โทมไทเซเบอร์เกมผมก็พี่มีอะไรให้ผมทำไหมผมอยากทำงานด้วยนั่นเขาก็ดึงเราไปเป็นแอดมินที่เราไปเจอซันวอลที่เป็นที่หัวหน้ากลุ่ม
อ่าไทยไซเบอร์ อ่าฮะ อ๋อ
อ๋ออ่า
อ่าแล้วตอนนั้นเราก็เข้าไปเป็นลูกน้องคือไม่ใช่ลูกน้องดิเหมือนแบบเป็นน้องของเข้าไปเจอพี่แบงค์
อ่า
พี่แบงค์ไซเบอร์แคชเชอร์เดี๋ยวนี้โด่งดังละ
อืม อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าพี่แบงค์เป็นคนสอนงานด้วยนั่น
อ่า
อ๋อเป็นลูกมือเป็นลูกมือ
อ่าเป็นลูกมือจนตอนนั้นแหละเราก็เลยเออทำงานเก็บประสบการณ์มาเรื่อยจนแบบอ่ะพอจบมาด้านนั้นเราก็ทำงานสายเกมออกมาแล้วเข้าบริษัทเกม
อืม อ่ามาเรื่อย อืม
อืม
เด็กๆทุกคนแม่งตอนเด็กฝันมาโตมาอยากเป็นอะไรอยากเป็น จี เอ็ม
เออ
อ่า
ทุกคนไม่อยากเป็น จีเอ็ม
จี เอ็มมันมีของทุกอย่างไปไหนก็ได้ตีที่เราตาย
นี่เลยครับไปสมัครตอนนั้นไปสมัครเป็นพนักงานของบริษัทบริษัทหนึ่งอ่าผม
อ่า
อ่า
บอกเลย อี เอ็กซ์ อี ตอนนั้น
อ่า
อ่า
เอาแรงอาล็อกมาเปิด
อ่า
อ่า
เป็น จี เอ็ม แม่งสบายแล้วกูแม่งเสกของ
อืม
อ่า
ไอ้เหี้ยตัวเทพสบาย
สบาย
เหนื่อยที่หมายทำงานไม่เล่นเกมเลย เคสแจ้งแฮ็กนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดด้วยปวดหัว
ปัญหาเยอะ
เออนั่นแหละนั่นคือคือเราอะทำงานแล้วก็เก็บประสบการณ์มาเรื่อยทุกวันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยมันจะมันต้องต้องบอกว่ามองคนละด้าน
อืม อืม
ครับ
คนที่มองว่าแบบเอ้ยเรียนมาจบมาจบปริญญาตรีเอาเป็นใบประกาศนียบัตรมาเพื่อ
อ่า
อ่า
ที่แบบเออเป็นหลักประกันว่าแบบจะมีงานนู่นนี่นั่นอย่างผมเนี่ยอ่ะไม่มีประสบไม่มีปริญญาแต่
อ่า ครับ
อืม
ว่าถ้าเทียบกับประสบการณ์ทำงานเนี้ยสู้ผมยากอยู่
เออ level max
อ่า
ถ้าผมไปสมัครงานเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้หลายบริษัทจะดูที่ประสบการณ์ก่อน
เราอะ ถูก
ใช่
ก็อยากบอกเด็กสมัยนี้ว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรเงี้ยอยากให้ทำด้านนั้นให้ให้สุดแต่ว่าอย่าทิ้งการเรียน
อืม
อ่า
ครับ
เรียนต้องมาควบคู่กับการเล่นเกมนะครับผมแล้วก็อยากเป็นสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยแรกๆอ่ะมันไม่มีใครดูหรอกแต่อยากให้ทำแบบสม่ำเสมอ
อืม ถูก
ไม่ใช่แบบ stream วันนี้แม่งมีคนดูแบบพรุ่งนี้กูไม่ stream นะ
อ่า
อ่ะอีกวันนึงกูไม่ stream มันไม่มีคนจำได้เหมือนเวลาอ่ะมึง
อืม
stream มึง stream ทุกวันเวลานี้คนไม่ได้จำได้อ่ะต้อง
อ่า
stream นี่หว่าทำไมวันนี้มันหายไปวะ
เอออ่าอ่า
อ่า
ถูกไหมมันต้องทำให้แบบ
ใช่
ทำซ้ำทำซ้ำทำเวลาเดิมอ่า
สม่ำเสมอ ทำสม่ำเสมอไปเรื่อยๆอ่า
อืม
ให้คนรู้ว่า timing เนี่ยเป็นเวลาที่เราจะมา
อย่าท้ออย่าท้อ
อืม
วันนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสาระด้วยและได้ทั้งชีวิตส่วนตัวของ
อืม
TAMAZ ด้วยนะครับแต่ก่อนจะ
ครับผม
นะ
ลาจากกันไปวันนี้ฮะเรามีของมาแจกด้วยฮะยังไงฮะพี่ยาม
ครับผมนะฮะก็
แจกอาหารหมา
ไม่
ไม่เอา
ไงฮะ
ของรางวัลก็จะเป็นนะฮะผลิตภัณฑ์จาก Sennheiser ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟัง
ครับ
หูฟังนี่ทีเด็ดเลยยี่ห้อนี้
นะ บอกเลยว่าทีเด็ดมาก
มูลค่ารวมกี่บาท
โอ้โห
สามบาท
ไปซื้ออะไรวะนะทราบว่า
ทองทองทองสามบาท
ทองทองไอ้
และกติกาเป็นไงฮะสำหรับคนที่อยากได้ของรางวัลของเรา
กติกาก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แคปหน้าจอนะฮะส่งไปที่ ไลน์ นะครับผมเกรียน underscore game นั่นเองนะฮะแล้วก็รอลุ้นของรางวัลอยู่ที่บ้านเลยนะฮะสบาย
ใช่ฮะ ฝากด้วยครับรายการเราวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะลากันไปพร้อมกับแขกรับเชิญพบกับเราได้ครับในรายการเกรียนเกมเมอร์ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับ
ๆครับผม
ครับผม
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทามามากๆ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับเจอกั
เย้
นเย้